สวัสดีค่ะทุกคนค่ะดาวขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro ตᴏʀᴀ Tarot วิงโอเค <laughs> พลังงานมาอีกแล้ว พลังงานบวก อันนี้เป็นคลิปธาตุไฟนะคะ ถึงคิวของชาวธาตุไฟแล้ว อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่จะลงทั้ง 4 ธาตุก่อนในเดือนสิงหานะคะ มาดูกันไพ่คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ค่อนข้างจะ แบบว่า พลังงานคือแบบ ไม่ว่าจะเป็นไพ่ที่เป็น Lover หรือว่าไพ่ที่แบบอยู่ในภาพรวม ไพ่ที่แบบอยู่ไพ่ฟ้านางฟ้านะคะ มาดูกันไม่เสียเวลา นี่คือคลิปของชาวธาตุไฟ ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่เป็นเมษสิงห์ธนู ถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องดูคลิปนี้ได้ รวมถึงชาวสองด้วยสวัสดีนะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าทุกคลิปไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ Energy เป็นของโดยรวมถ้าอยากตรงจะต้องดูส่วนตัวเจาะของคุณนะคะ ทีนี้ตรงนี้มาดูกัน ไพ่ตรงนี้พลังงาน 3 ใบนี้เป็นอะไรที่แบบ reconciliation getting to know each other แล้วก็ heart to heart conversation พลังงานในกองไพ่ของคุณก็สวยด้วย มันคือการที่ตรงนี้พลังงานของไฟตรงนี้บางท่านมีการเกี่ยวข้องกับคนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องจากอดีต คนที่กลับมาประนีประนอมอะไรบางอย่าง คนที่กลับมาคืนดีหรือปรับความเข้าใจกันและเรียนรู้กันและเหมือนเปิดอกอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เพราะว่าไพ่มันมาในทางที่ recon getting to know heart to heart มันคือไพ่ลักษณะของการที่ถ้าตรงนี้ไฟพลังงานที่เกี่ยวข้องลิงก์กันคลิปนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับว่า คุณกับคนเหล่านั้นคือพลังงานของการที่คุณและเขาเป็นเหมือนอดีตของกันและกันด้วย แล้วก็เหมือนแบบว่าต้องกลับมาปรับความเข้าใจกลับมาเหมือนเขาเรียกว่า heart to heart เป็นการที่เหมือนคล้ายๆกับไพ่ที่แบบ มีอะไรเปิดอก ตรงไปตรงมาหรือใจใจกันว่ามันคือยังไงอะไร แล้วก็ getting to know คือแบบเหมือนต้องเรียนรู้กันให้มากขึ้นหลังจากเนี้ย หลังจากที่มันเกิดอะไรก็ตามแต่ หรือหลังจากที่ว่าเหมือนผ่านอะไรบางอย่างมา แล้วก็กลับมาที่เป็นลักษณะของการ returning ของคนที่เป็น someone from your past นะคะ หรือตรงนี้บางท่านถ้าไม่ได้เกี่ยวกับพลังงานของการที่แบบมีใครจากอดีต มันจะเป็นพลังงานที่ soulmate ของคุณเข้ามาเพื่อเรียนรู้และศึกษากันได้เพราะมีอีก energy ตรงนี้ก็คือ Calling in your soulmate มีใครตรงนี้เรียกหา soulmate ธาตุไฟตรงนี้มีการที่เขาเรียกว่าเหมือนคนที่ปรารถนาและเรียกร้องหรืออธิษฐานหรือส่งจิตหรือความแบบความต้องการในการที่ว่าใครที่เป็นคนที่ใช่ หรือคนคนเหล่านั้นที่คุณรู้อยู่แล้วหรือรอคอยอ่ะให้เขาเข้ามาในชีวิต หรือเป็นอะไรที่เหมือนคล้ายๆกับว่าขอให้คุณสมหวังอย่างที่คุณปรารถนา และพลังงานเหล่านี้คือพลังงานของคนที่แบบรอคอย soulmate บางคนอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้ว่าคนเหล่านั้นคือแบบ คนนี้คือคนของฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนอาจจะมีmoment แบบนี้ที่รู้สึกก็ได้ ทีนี้ ตรงนี้เป็นอะไรที่แบบว่า มีไพ่ใหญ่ที่ขึ้นมาค่อนข้างที่จะแบบดีนะคะ แล้วก็มีบางไพ่ที่แบบ มันก็จะมีบางไพ่ที่เป็น energy แบบนี้ได้แหละ มันไม่แปลก มันเลยทำให้มีพลังงานที่แบบเป็นไพ่ recon เพราะ recon อะพอมันเป็นไพ่ past ที่กลับมา มันการที่คนเราเป็น past และกลับมา มันเป็น logic ปกติก็คือ มันต้องเกิดอะไรบางอย่างอยู่แล้ว มันถึงกลับมาที่เป็นลักษณะของอดีต แล้วก็พยายามกลับเข้ามาอะไรแบบนี้ ถ้าไม่เกิดอะไรมันคงไม่เกิดเป็นอดีตของกันและกัน ทีนี้คือตรงนี้นะคะ ไพ่ใหญ่ของคุณมีไพ่ที่เป็นตรงกลางใบแรก The Fool มันมีการรอการเริ่มต้นอะไรบางอย่างอยู่ค่ะธาตุไฟ มันมีการรอการเริ่มต้นหรือความรักที่แบบ ปล่อยตัวอ่ะก็ไม่ใช่ ปล่อยใจ ปล่อยความรู้สึกให้มันเป็นไปตามคล้ายๆกับ เป็นไปตามธรรมชาติเลย เป็นไปตามจังหวะ แล้วก็พยายามเหมือนคล้ายๆกับว่า เริ่มต้นใหม่ หรือพยายามมองอะไรที่เหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าตัดกับอะไรบางอย่างที่เป็นพลังงานอดีตที่แบบคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างมาที่หรืออะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องและเกิดขึ้น พยายามเหมือนคล้ายๆกับมีอิสระกับตรงนี้ที่ว่า เออ เราทุกคนสามารถ new beginning ได้ set zero ใหม่กับอะไรได้ตรงนี้ the fool นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครบางคนที่เกี่ยวข้องกับใครเนี่ยก็ getting to know ศึกษาให้ดีก่อนนะคะสำหรับบางคนมันเป็นการศึกษาและการเหมือนแบบเขาเรียกว่าถ้าบางคนที่คุยกับใครหรือศึกษาใครก็คือเหมือนคล้ายๆกับการเริ่มต้น การดูใจ การสังเกต การส่อง การเช็คเครดิตอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป เพราะมันมีไพ่หนึ่งเหรียญ การเริ่มต้นและหนึ่งเหรียญเป็นไพ่ของตัวแทนเลขหนึ่งที่ดีในไพ่บรรดาที่แบบหนึ่งเหรียญมันจะมีหนึ่งโทษค่ะ เลขหนึ่งจะมีหนึ่งเหรียญใช่ไหมหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าอะไรก็ว่าไป ทีนี้หนึ่งเหรียญเป็นไพ่ที่เป็นการเริ่มต้น meaning ที่ดี และเป็นความที่แบบว่าเหมือนคล้ายกับความ stable หรือความที่ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นได้ในระดับหนึ่ง นะคะ เพราะว่านอกจากจะมี1เหรียญแล้วมันมีพลังงานที่แบบอย่างเมื่อกี้ที่แอบบอกก็คือ7เหรียญมันคือการที่แบบการดูใจการหมายถึงกับว่าการพยายามที่จะมองว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไปในแบบไหนไปยังไงดีอะไรแบบนี้เป็นการมองในสิ่งที่มันเหมือนแบบว่าสร้างหรือมีรากฐานที่ทำมาก่อนหน้านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคล้ายๆกับการปลูกต้นไม้แล้วดูว่ามันจะงอกเงยต่อไปอย่างไร มันจะมีผลต่อไปอย่างไร นะคะ ตรงนี้มีไพ่ที่เป็น ไพ่ลักษณะของไพ่ใหญ่ก็คือ นอกจากจะ The Fool แล้วไพ่ใหญ่บนล่างมี The Hermit กับ Hierophant พลังงานตรงนี้นะคะธาตุไฟบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับราศีกันก็ได้ หรือราศีพฤษภเป็นตัวแทนของธาตุดิน เป็นตัวแทนของธาตุดินนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับธาตุดินก็ได้ที่เป็นราศีเหล่านี้ก็ได้ นะคะ หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นอดีตอดีตอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หรืออีกในหนึ่งบางคนเกี่ยวกับรักที่มีความต่างวัยเพราะว่าไพ่ที่เป็นลักษณะพวกแบบ คิงถ้วย ควีนดาบมันขึ้น คือมันเป็นทั้งคิงและควีนคิงและควีนนี่คืออายุแบบ up คือเกิน3เกิน4บางคนเกิน5อะไรแบบนี้แล้วแต่ นะคะ บางคนอาจจะอยู่ใน range นี้แหละ range นี้แน่ๆ ถ้าเป็นไพ่คิงกับควีนนะคะ คือตรงนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรลักษณะแบบนี้ที่แบบบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนธาตุน้ำก็ได้ นะคะ ตัวแทนไพ่คิงถ้วยคือธาตุน้ำที่เป็นกรกฎพิจิกมีน หรือที่เป็น ควีนดาบคือตัวแทนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ หรืออีกในหนึ่งตรงนี้จะบอกว่าอย่างนี้ก็คือมันจะมีบางท่านตรงนี้ถ้าแบบว่าคุณมีประเด็น ถ้าสมมติเป็นความรักที่มีประเด็น บางคนก็อาจจะมีลักษณะคล้ายๆกับว่ามีการเหมือนแบบมีความห่างหรือมีการบล็อกอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นได้สำหรับบางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะคะ เพราะว่าจากที่เห็นคือ มันมีไพ่หนึ่งที่10ดาบ10ดาบมันคืออุปสรรคในความรัก หรือความรู้สึกของความเฟลในความรัก หรือการที่เจออะไรแบบที่รู้สึกว่าเหมือนแบบมีใครมาทำให้เรารู้สึกเหมือนคล้ายๆกับว่าความผิดหวัง การที่ไม่ได้เป็นอย่างที่คุยกันหรือคาดไว้ การที่แบบรู้สึกถึงความหักหลังอะไรบางอย่าง การที่รู้สึกเหมือนคล้ายๆกับว่า เหมือนความที่ค่อนข้างที่จะ ทุกข์หรือไม่โอเคไม่สบายใจในความรัก นะคะ แต่อย่าได้กังวลไป มันเป็นไพ่พลังงานที่เป็นไพ่ลักษณะที่เป็นไพ่ negative แต่มันมีไพ่พลังงานบวกเยอะแยะมากมาย และไพ่คุณมีไพ่ที่เป็น6ถ้วยด้วย 6ถ้วยเนี่ย เป็นไพ่ meaning ที่ลักษณะให้กับว่าใครบางคนตรงนี้อาจจะเป็นพลังงานของการที่แบบเป็น soulmate twin flame ได้ด้วยในคลิปนี้นะคะ เพราะไพ่ของคุณมีการ calling soulmate เกิดขึ้น และเป็นไพ่ recon และไพ่6ถ้วยเป็นไพ่ตัวแทนของไพ่ recon หรือไพ่อะไรบางอย่างที่มีเหมือนอะไรเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยกลับเข้ามาเกี่ยวข้องได้ บางคนอาจจะเป็นรักที่แบบเคยรู้จักกันมาก่อนมันนานมาแล้วก็ได้ หรือบางคนอาจจะเป็นความรักที่แบบเคยเหมือนแบบว่ารู้จักกันแล้วห่างกันไป แล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าอดีตกลับเข้ามาในชีวิตอีกเพราะว่ามันเป็นไพ่ someone from your past ขึ้นไพ่แบบนี้เป็นไพ่ past ด้วยเช่นเดียวกัน และไพ่ที่เก็บไว้ เพราะมันคือใบสุดท้ายในเซตนี้นะคะ มันคือไพ่นี้ ขอแสดงความยินดีด้วย มีไพ่2ใบ มีไพ่2ถ้วยขึ้น 2ถ้วยขึ้น แล้วมากับพวกไพ่แบบนี้ด้วย แล้วมากับไพ่พลังงานที่คุณมี soulmate 2ถ้วย6ถ้วยแบบนี้ คือรักที่ตามกันมาจากอดีตนะคะ Soulmate Twin Flame ได้เลยในคลิปนี้ แล้วก็มีใครตรงนี้ที่รักคุณมาก คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะ พลังงานสวยมาก ทีนี้พลังงานในกองไพ่มี Page of Wands ตรงนี้เป็นไพ่ตัวแทนของ Messenger หรือการติดต่อสื่อสาร นะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่ว่าเกี่ยวข้องกับคนที่แบบเป็นธาตุไฟก็ได้เมษสิงห์ธนู ด้วยกันอะไรแบบนี้ ทีนี้ตรงนี้มันมีไพ่ที่เป็นไพ่ที่เปิดเพิ่มตรงนี้ก็คือ 3ใบนี้ 4ถ้วย คิงเหรียญ 7ดาบ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับธาตุดิน ไพ่คิงเหรียญเป็นไพ่ตัวแทนธาตุดิน เพราะว่าไพ่คุณมีไพ่ใหญ่ขึ้นมาธาตุดินทั้ง2ธาตุเลย ไฟตรงนี้อาจจะมีใครเกี่ยวข้องกับธาตุดินก็ได้ แล้วก็ คือมันเป็นพลังงานที่บางคนน่ะ อาจจะต้องระวังอะไรบางอย่าง หรืออาจจะเกิดมาแล้วก็ได้ หรือเป็นอยู่ คือพวก7ดาบอะไรพวกนี้ มันอาจจะมีอะไรแบบที่เป็นลักษณะของการที่ว่าเหมือนแบบ เราอาจจะไม่ได้รู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนที่เราดีลด้วยทั้งหมด หรือเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ลักษณะของคนที่แบบเหมือนคล้ายๆกับคนที่แบบ จะใช้คำว่าไงดีนะ tricky sneaky fake อะไรก็ได้แล้วแต่ที่อยากจะใช้เลย ลักษณะที่แบบ deception อะไรก็ตามแต่นะคะ ไพ่ลักษณะแบบนี้คล้ายๆแบบนั้นด้วย พยายามที่จะหลีกเลี่ยงพลังงานเหล่านี้นะคะ พยายามหลีกเลี่ยงพลังงานเหล่านี้นะ ถ้าเราแบบรู้อะไรเงี้ย ถ้าเรารู้สึกด้วย หรือถ้าเรารู้อะไรบางอย่าง แล้วก็ไพ่พวกสี่ถ้วยเนี่ย มันเป็นพลังงานที่แบบบางคนอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับในอดีตนั่นแหละ เรื่องของความรักที่มันเกี่ยวข้องกับอะไรแบบที่เป็นอดีตนั่นแหละที่มันยังอยู่ในหัวของคุณนะคะ ก็พยายามที่จะเหมือนคิดบวกมากๆ แล้วก็ตรงเนี้ยถ้ามันมีใครที่เป็นลักษณะเก่าๆกลับมา ก็ลองดูว่ามันโอเคไหม เพราะว่ามันมีไพ่ของการประเมินอยู่ มันมีไพ่พวก7เหรียญอะไรแบบนี้อยู่ แล้วก็ตรงนี้มีไพ่ สามดาบนะคะ บางคนก็อาจจะเจออะไรพวกแบบนี้มาธาตุไฟก็อาจจะเจออะไรแบบนี้ พวก7ดาบ3ดาบก็พอ7กับ3เลยกลายเป็น10ดาบเลย นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ช่างมัน เรารับพลังงานบวกที่เป็นไพ่บวกๆเยอะแยะไปหมดเลย รับพลังงานบวกไปเยอะ เพราะว่าตรงนี้คือจะบอกว่า ไพ่นางฟ้าถึงมาบอกว่า unlikely คือทุกๆอย่างมันไม่มีอะไรแน่นอน แต่ขอให้เราอยู่กับปัจจุบันแล้วก็มีความสุข รับพลังงานบวกในปัจจุบันเข้าไว้เยอะๆ เพราะจริงๆแล้วตรงเนี้ยนอกจากจะมีพลังงานไพ่พวกที่เป็นไพ่ดาบแบบนี้ มันมีไพ่ที่เป็นไพ่ที่ดีที่มีให้คุณอยู่นะคะ ไพ่ตรงนี้คือไพ่ที่มีพลังงาน recovery ด้วย recovery คือแบบใครบางคนตรงนี้ธาตุไฟบางท่านถ้าคุณเจออะไรพวกดาบอย่างที่ใครบอก มันคือช่วงจังหวะของการที่แบบสังเกตไหมคะว่าไพ่ ในใบนี้เขาทำอะไร recovery เหมือนคล้ายๆกับพวกที่แบบ พยายามที่เหมือนแบบเขาเรียกว่าพยายามฟื้นฟูตัวเองมากๆอ่ะ คือ มันเป็นพลังงานที่แบบว่า พยายามคล้ายๆกับเหมือนคนที่แบบว่าถ้าเจออะไรที่เป็นลักษณะพวกดาบแย่ๆมา หรือเจอเรื่องอะไรที่มันแย่ๆมาของชาวธาตุไฟ คุณพยายามดีท็อกอะไรแบบนี้ไป ฟื้นฟูปรับสภาพในเรื่องของจิตใจ แล้วก็เรื่องของตัวเอง หรือเรื่องของมุมมอง ในชีวิตเกี่ยวกับความรักอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ไพ่ตรงนี้ค่ะ ไพ่Lover มีข้อความดีๆสวยๆมาให้คุณนะคะ และนี่คือข้อความพิเศษที่มาจากคนเหล่านั้น ที่เขาเป็นคนที่แบบมาจากใบเนี้ย ข้อความเนี้ยไข่จะขอบอกเลยว่ามันมาจากใบนี้แหละ เนี่ย ใบพวกนี้นะคะ มาจากใบพวกนี้เพราะในกองไพ่คุณมี calling in your soulmate ใช่ไหม แล้วไพ่พวกนี้เป็นไพ่ลักษณะ soulmate หรือ twin flame ได้ ทีนี้คือพอมาเป็นไพ่นี้เขามาบอกว่า A message for you. I'm thinking of you this very moment. Your love fills me with light. I love you. I love you. I love you. มีคนตรงนี้รักใครบางคนตรงนี้มากๆ หรือถ้าใครที่เป็นความรักที่ดีที่คุณไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวข้องกับดาบอะไรที่มันขึ้นน่ะ มันคือความรักที่คุณแบบ เป็นใบนี้ เป็นใบนี้นะคะ พลังงานสวยมาก ทีนี้ไพ่ในข้อความที่เป็นพลังงานต่อจากใบ A Message for you มันเป็นพลังงานคล้ายๆกับว่าขอให้คุณเหมือนคล้ายๆกับ ระวัง ระวังอะไรก็ตามแต่ที่ว่าเหมือนคล้ายๆกับพลังงานบางอย่างเนี่ย ถ้าคุณไม่ชอบอะไร ถ้าคุณไม่อยากให้ใครทำอะไรบางอย่างกับคุณ หรือไม่ชอบอะไรแบบที่ว่าเหมือนแบบ ถ้าคนเราหมายความกับว่า ถ้าเราไม่ชอบสิ่งไหน พยายามอย่าทำแบบนั้นกับบุคคลอื่นเช่นเดียวกัน เพราะมันเป็นพลังงานคล้ายๆกับมันเป็น reflection มันเป็นสิ่งสะท้อนหรือมันเป็นลักษณะของบูมเมอแรงที่แบบว่า เมื่อเราไม่ชอบและเราทำคนเหล่านั้นหรือพลังงานของคนอื่นก็ได้ หรือใครก็ตามแต่ที่เข้ามามีเอฟเฟกต์หรือมีผลกับชีวิตเรา เขาก็อาจจะมาสร้างอิทธิพลหรือสร้างผล หรือมันเป็นลักษณะของการที่เหมือนแบบเป็นผลสะท้อนกลับมา เพราะฉะนั้นคือพยายามเหมือนคล้ายๆกับส่งพลังงานสะท้อนในทางที่ดีออกไป เพื่อให้พลังงานสะท้อนดีๆ ส่งกลับเข้ามาให้เราเช่นเดียวกันนะคะ ยังไงก็ตรงนี้เอา message for you I love you from your love from your soulmate มาให้ พลังงานสวยอีกคลิปหนึ่ง เช่นเดียวกัน ยังไงขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ชาวธาตุไฟ ใครรักทุกคนมากๆ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ ให้ยังรู้ว่ายังอยู่กับใครตรงนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วย แล้วก็จะมาลงคลิปให้ทุกคนเสมอเลย ไม่หายไปไหน จะอยู่กับทุกคนตลอดไปนะคะ สัญญา รักมากๆจากใจ มีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ รักนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย